สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะดู อยากจะให้เห็นสภาพก่อนเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วคือเรามาที่พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ แล้วคือมันฝนตก แล้วพวกกันก็ต้องแบบใส่ชุดกันฝนดูดิ แล้วก็ต้องแบบเดินเดินเดินแล้วก็ลงผิดที่ด้วยนะคะ แล้วก็แบบเดินตากฝนเหมือนผู้ประสบภัยเลยอะแล้วก็คือการจองร้านอาหารไว้ที่อยู่หน้าพระราชวังนะคะ ก็คือเนี่ยมองลงไปก็คือเห็นคนต่อแถวเข้าแวร์ซายน์อยู่ ซึ่งพวกกันก็มาจองร้านอาหารนี้ไว้นะคะ ก็จะมีเป็นประมาณว่าแบบครัวซองมีนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ก็เดี๋ยวจิบตะแหลตะแหลก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเดินในพระราชวังแวร์ซายน์กันนะคะ
กัดบอก ด้วยว่าฝรั่งแม้กระทั่งฝรั่งก็ยังมากินร้านนี้ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาได้กินข้าวอยู่ในวัง
ใช่ คนฝรั่งก็แบบเอออยากจะมาร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย เหมือนเมืองไทยก็
แต่จริงๆร้านนี้มันก็เป็นร้านอยู่หน้าวังมันก็เหมือนกับไปวัดพระแก้วแล้วมีร้านอาหารอยู่ในนั้นแค่แหละ
แล้วก็ไม่ได้ราคาแพงอย่างที่ใครๆคิดค่ะคือ
เออราคาโอเคนะ
ราคาโอเคเลยไม่ได้แพงเลย
เซ ตละ800 บาท 20 ยูโร800 บาท ได้กาแฟหรือช็อกโกแลตก็ได้ ได้น้ำส้มแก้วหนึ่ง ได้ครัวซอง ได้ไข่คน คือแบบเป็นเซตอาหาร เออราคาดี
อืม
อาหารเช้า
เขาสร้างเสร็จปุ๊บเขาก็เลย ให้คนเข้ามาอยู่ ทีนี้ใครอยู่ใกล้ตัวก็จะมีตำแหน่ง เข้าใจก่อนว่าขุนนางสมัยก่อนเนี่ย มีแต่ยศแต่ไม่มีตำแหน่งคือจะหาเงินยังไงอะ
มีคนไลฟ์ไลฟ์ด้วย ใครอยากฟังเต็มๆ เดี๋ยวแปะลิงก์ไลฟ์ให้นะคะเพราะว่ากัดไม่ได้อัดตลอด
เงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งใช่ไหม ทีเนี้ยเงินนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งตรงเนี้ย
อันนี้ก็คือเราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ทั้งหมด โอ้โห สะท้อนแสงอีก มีเยอะมาก ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ นี่ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินตรงนี้พระราชวังแวร์ซายน์แล้วด้านหลังก็คือสวนที่ขึ้นชื่อของเจ้าหลุยส์ที่10
ไหนบอกไม่มีคนแล้วอีเหี้ย
อ่ะฝนตกค่ะ ชุดเราจะสวยแค่ไหนแล้วก็ฝนตกค่ะ นี่ออกมาเจอนี้ค่ะ
แต่ฟ้ามันก็สว่างอยู่นะเหมาะจะถ่ายรูปได้อยู่
เออฟ้าสว่างถ่ายรูปได้อยู่ มีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ถือให้หน่อย ไหนลองอ่านที่มีกี่ห้อง ข้อสอบ IELTS
ขอถ่ายรูปไป
How many
เอออรุณเบิกฟ้า เออเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วไม่เห็นเป็นอย่างนี้ให้กูเลย
เอานะเขายอมให้มึงสวยตอนที่มึงมานั่งเขา
นี่คือพระเจ้าเหรอ
เทพแห่งวาย นี่คือองค์ที่อยู่บ้านเรา
จริงเหรอ
แต่เป็นของฝั่งไม่ใช่ฝั่งกรีกเป็นของฝั่งโรมัน
เออดูเทพที่นี่ดูตุ้ยนุ้ยดีเนาะ
ดูเหมือนกัดไหม
เออ เออ ตีนใหญ่แขนใหญ่นมแบบบ๊อบบ๊อบดี ไม่เหมือนเทพไทยที่แบบต้องแบบ LS เนาะ เทพที่นี่ก็แบบ เออ นมใหญ่ นมใหญ่มากๆ เออ เทพองค์นี้เท่อะ ทรงพระเท่มาก ไดแอน
จำได้ไหมที่นนท์บอกว่า
แล้วตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในห้องต่างๆในพระราชวังแวร์ซายนะคะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยมันมีห้องเยอะมากแบบแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก แล้วแต่ละห้องเนี่ยค่ะ แค่เดินผ่านห้องนี้ไปไปห้องถัดไปเนี่ย มันก็อารมณ์ต่างกันทันทีเลยนะคะ อย่างตะกี้เราห้องมืดๆใช่ไหมอะมาห้องนี้เป็นห้องสว่าง ห้องกระจก เสร็จแล้วไปห้องถัดไปก็เป็นอีกโทนหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมี story ต่างกันอย่างห้องเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับงาน detail คุณจะเห็นว่าไอ้ตรงผนังตรงเพดานเนี่ยเฮ้ยเขาทำปูนปั้นออกมาได้สวย คือแต่ละห้องก็จะมีจุดเด่นต่างกัน แล้วก็อันนั้นคือเตียงนะ เตียงของภรรยาสักองค์หนึ่งนะคะ ซึ่งเตียงมันเล็กมาก คนฝรั่งเศสเขาชอบอะไรกันอย่างนี้หรอวะ คือแบบเขาจะมีเตียงแล้วก็มี daybed เอาไว้แบบนอนอิงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์โบราณ ถ้าอะไรที่แบบโบราณมากๆเนี่ยเขาจะหาอะไรมาคลุมไว้ เพื่อที่จะยังคงรักษาสภาพ ถ้าทุกคนเห็นอันนั้นยาวๆอันนั้นนะเขาเรียกว่า daybed ก็คือแบบตอนกลางวันก็มานอนเอนหลังอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นห้องหนึ่งใช่ไหม อันนี้อีกห้องหนึ่งก็น่าจะเป็นของภรรยาอีกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเตียง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยมันไกลมาก แล้วก็เป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้เราคิดสภาพเหมือนกับปีกซ้ายปีกขวา ก็จะเป็นอารมณ์ของแวร์ซายที่ทุกคนจะได้เดินกันค่ะ แล้วก็กระจกเยอะมาก คนเยอะมากเช่นกัน
โอ้อันนี้ห้องอะไรอ่ะ เป็นสัตว์เหรอ ว้าวนนท์อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนั้นคือลูกของ
เขาชอบล่าสัตว์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะที่นี่เป็นเมืองล่าสัตว์ใช่ไหมที่นนท์เล่าให้กันฟัง
ใช่ใช่
ก็เลยแบบมีห้องเกี่ยวกับรูปสัตว์ด้วย
อันนี้เครื่องปั้นสำริด มันมีแมวจีนด้วย
Do not touch.
มันจะมีเป็นแมวจีนๆด้วยเพราะว่าช่างที่ทำตอนนั้นอะเป็นคนจีนกับคนญี่ปุ่น ใช่อันนี้เป็นโถงที่ส่วนมากที่เขาแสดงให้เห็นเนี่ยเพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้เพราะมันเป็นยังเป็นโซนที่เขาใช้รับแบบแขกบ้านแขกเมืองอยู่
อืมที่นี่ยังใช้อยู่เหรอคะ
สมัยก่อนก็ นิดหน่อยครับสมัยก่อนก็ยังใช้รับแขกบ้านแขกเมืองอยู่แล้วก็ อันนี้ก็คือจะ แบบพวกงานปาร์ตี้เต้นรำอะไรเงี้ยก็จัดตรงนี้แบบเปิดตัวลูกชายอยากจะแบบจัดงานแต่งงานอะไรประมาณนี้ก็เปิดตัวอยู่ตรงนี้
นี่โออะไรนะโอบูแตงไง
ซึ่ง เราเข้าไปไม่ได้อันเนี้ยเขาจะปิดไม่ให้เราเข้าฉะนั้นเราต้องดูแบบจำลองเอา
อืมก็สวยดีนะอลามชามดี ตอนนู้นก็มี นี่โถงอะไรเนี่ย อ่า
นี่มาถ่ายรูปที่13
อันนี้คือหลุยที่13
เมียลูกเขยของ
อ๋อนี่ไง
เม แคทเธอรีน อันนี้เหรอไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่ไงนี่ไงดูเขามีวิดีโอให้ดูด้วยอันนู้น16ห้องเพียบเลย บอกสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่อันนี้คือแวร์ซายสมัยก่อน ก็คือแบบข้างนอกยังเป็นชนบทอยู่เลยอะยังแบบเอาไว้ล่าสัตว์เอาไว้ให้คนถ่ายรูปเล่น
อันเนี้ยคือ เนี่ย อันเนี้ยคืออันก่อน
ดูสิ สวยเนาะ นี่อันนี้ก็คือแบบพวกเวลาคนมาหาก็จะต้อง ไถเสลี่ยงมาเข้ามา ตรงกลางด้านหลังเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นป่า คนมีเก๋งจีนด้วย งงปะล่ะ งงไหมครับนี่คนจีน แสดงว่าเขามีหมู่บ้านจีนตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ให้อะค่ะเขาเหมือนไอเขาส่งคนไปด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ เขาก็ไปพักอยู่ที่แบบประเทศนั้นแล้วก็ กลับมาเพื่อกลับมาวาดให้ดูว่าโอ้ที่นู่นเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคนที่นู่นอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อ
อ่า ดูดิมาคนจีนเลย
นี่เราคิดว่าเราต้องไปเนี่ยนะ Hall of Mirror
อันนี้คือไอห้องโถงสวยๆนั่นน่ะแล้วก็
คิดว่าใช่ไหม
น่าจะใช่นะแล้วก็ห้องของหลุยส์ที่14นี่ไง เราเดินรูทแดงอยู่ตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ปะ
เรากำลังขึ้นบันไดนี้อยู่
นี่คือ14เหรอ
ครับแล้วเดี๋ยวกันดูนะไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องขี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ตรงนี้ก็คือเป็นอาณาจักรของเขาแล้วใช่ไหมปีกเป็นปีกของเขาอะ
ใช่เป็นปีกของเขา
เป็นปีก
ขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยเขานอนทางขวาของพื้นดิน
หาย้าย ไหน ซ้ายขวาเออใช่ นี่คือห้องเขาแล้ว
แล้วเมียนอนทางซ้าย เมียนอนซ้ายผัวนอนขวาแล้วจะเย็ดกันทำไงเดินค่ะ
เดินหากันเหรอ
เดินเป็นกิโล
ไข่หดหมดแล้ว เกิดแบบเงียนปุ๊บแล้วทำไง
ไม่หรอกปกติเขาจะนัดกันเขาแบบโอ๊ยวันนี้นัดกันนะมาห้องเรานะอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ นี่ก็เป็นภาพน้ำมันใช่ไหมคะอู้ตู้ก็สวยจริงค่ะ
สวยสวยสวย
เออตู้ละเอียดด้วย สวยจริง
อยากมีสักหลังนะ
อยากได้สักหลังเลยฮะเบ๋โอ้โห อันนี้ก็คือโถมแบบ 380 องศาเลย วาดยังไงให้ใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย ป้าเคยมาแวร์ซายยัง เคยมาครั้ง Really?
ตากัน
20 กว่าปี <laughs> หนูยังไม่เกิดเลย อ่ะ ไปต่อไปต่อ สีเขียว ห้องทุกห้องก็คือเมาอ่ะ ใครไม่ชอบสีแดง ใครไม่ชอบสีทอง ใครไม่ชอบความเยอะอ่ะ ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนมินิมอลอะมาที่นี่ไม่ได้นะ เพราะที่นี่มันคือแบบเยอะ เยอะ เยอะ เยอะแล้วเยอะอีก เยอะได้อีก อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ
วันนี้เข้าไปห้องนอนเลยห้องนอนจริงๆ
คนเยอะไหมเนาะ นี่ขนาดว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ คือวันนี้ถือว่าอากาศไม่ดีและถือว่าคนน้อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารแล้วก็ฝนตกอากาศไม่ดีอึมครึมมาก คนก็คือแบบเต็ม คิดว่าใช่นะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ โอ้ใช่เลย ว้าว ทองทุกที่เลย นี่
ถ่ายรูปเลยรูป
นี่
มาดูเองกันดีกว่าเราก็คือนโปเลียนยุคหลังเมื่อกี้นะนนอาจจะจำผิดนโปเลียนหลังจาก ไอ้นี่
ที่เป็นห้องของเขาหมดเลยนะก็จำฉากนั้นในหนังได้ แล้วก็จำฉากนี้ในหนังได้
กระจกใส
มันแตกกันรู้
เท่าไหร่วะ
ไม่เป็นไร มันก็สวยอยู่ดีแหละ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป
อันนี้คืออีกยุคนึงแล้วนะเห็นไหมการตกแต่งไม่เหมือนเดิมแล้วลองดู
เออ การตกแต่ง เอ้ย อันนี้จะเป็นทำไม ยุคนี้ โอ้โห ข้างบนรายละเอียดจึ้งมาก
เพราะมันเป็นยุคของพี่อ้วนแล้วไงเนี่ยดูพี่อ้วน
อันนี้คือทางออก เฮ้ยนอนแต่อันนี้สวยข้างบนอะมองไปดิ ทุกคนข้างบนสวยมาก ละเอียดทุกอัน อันนี้ Gallery of Battle ของพี่อ้วน
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายสิ ว้าว
อาจจะไม่จึ้งแต่เราชอบ
เฮ้ยแต่มันเป็นน้ำหอมที่ขายในพระราชวังแวร์ซายน์เลยนะเว้ย นี่กลิ่นแวร์ซาย 161720 นนท์กลิ่นแวร์ซายหอม
กินเหมือนแป้งเลยไหมแป้งเด็กแคร์
หอมอ่ะ
ไปดมแป้งเด็กแคร์แล้วก็เติมดอกไม้เข้าไปในนี้
เออจริง อธิบายได้ดีมากเลยนนท์
หรือไม่จริง
จริง อ่ะกระเสื้อนี้ที่หนีบผมที่แวร์ซายสวยๆค่ะ
ลายดอก
ดอก
กันคะ
จ้า
ก็คือ เนี่ยเราจ่ายตังค์เสร็จเราจะออกตรงนี้จากตรงนี้เราต้องพุ่งเข้าไปในสวน
อ่ะโอเคไปจ่อคิวจ่ายตังค์ แหมมีคนเห่อของใหม่คือกระซื้อหนังยาง
ไม่มีถุงเก็บเว้ย
แล้วนั่น โอ้ ให้นนท์ใช้ก็ได้กันไม่ห่วงหรอก
เราไม่ได้อยากใช้เลยดิ
แล้วคนก็เรียกเธอว่าคนสวย คนสวย มีแฟนหน้าหวานก็ต้องทำใจนะคะ
เฮ้ยแต่ผู้หญิงที่นี่หน้าเหมือนผู้ชายจริง
หน้าเหมือนกันอะคนหน้าดุแบบกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยมันแบบเหลี่ยมมันคือผู้ชายใส่ผมยาวอ่ะ
จ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไป entrance นะคะ Garden entrance with ticket ค่ะ นะคะแล้วก็จะมาเข้าตรงนี้ with the ticket
Yes. Hi. Okay. Thank you.
เรากำลังจะไปดูสวนดอกไม้ค่ะ Sorry อันนี้ก็เป็นสวน มันก็สวยอะแต่ก็ มาไงต่อ ที่เหลือมันมองไม่เห็นไม่ใช่ bird eye view
โนที่เขาลื้อไปอ่ะคือสวยที่สุด
ตรงเนี้ย
มันเป็นม้าแต่เขาลื้อไปแล้ว
อ่ะ สวยที่สุดถูกรื้อไปแล้วอะ
เขาคง renovate อ่ะเดี๋ยวคงสวยกว่านี้ตอน
renovate เรื่อยๆ
แต่ของจริงใช่ไหม่
นี กาจริง
กาจริงสิ
กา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 อยู่บนหัวนะเห็นปะ
เท่ว่ะน่าจะเป็นนายแบบประจำเหมือนตอนที่เราไปที่ไหนนะ
ใช่พระราชวังอยู่ข้างบน แล้วก็ปาดไป โอ้ไกลมาก กูก็ไม่อยากจะเดินหรอก ไกลอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปกินสวนเอ้ยไม่ใช่เดินไปกินสวน
ไปกินสวนอะไร
เดินเข้าสวนเขาวงกตไปกินชา
เอาไปไล่จับกัน
แบบอายะอาเจ้าเจ้าเจ้
แบบ อินเดีย ตึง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 อย่างเงี้ย
นี่ไง
เนี่ยอันนี้ก็คือเราอยู่นี่นะครับเรามานั่งกินชากันตรงนี้
refreshment โอเค เราแค่อยู่แถวนี้ก็พอไม่ต้องเข้าไปเยอะเนาะ สบายใจละได้ถ่ายกับสวนละ
เราไม่รู้ว่าเรากินชาได้ตรงไหนบ้าง
โอ้โหแล้วมันไม่หลงกันเหรอวะนี่นี่นี่อยู่นี่นะ
หลงดิ
บูติกอยู่นี่
หลงดิ ก็คิดว่า แล้วเมื่อก่อนมันไม่มีรั้วอย่างนี้นะแล้วก็คิดว่าเขาจะเล่นไล่จับกันยังไง
เออแล้วมันจะหายแล้วคนมันจะหากันเจอเหรอ
เคยได้ยินแบบ ปลงพระชนหลังจากงานเลี้ยงอะไรอย่างนี้ป่ะ
เออก็สมควรตายแล้ว
ก็คือ
คนสมัยก่อน
ก็คือเนี่ยก็จะมาเลี้ยงในฮอลล์นี้แล้วก็มาเดินเมากันอยู่ในสวน
มันก็เหมือนว่าง
เคยเห็นแบบฉันอยากเดินสูดอากาศเคยได้ยินไหมคำเนี้ย
หากันไม่เจอ ฉันเอาไปเดินสูดอากาศ
มึงดูดิที่ให้เดินกว้างขนาดเนี้ยมึงไม่ตายก็แปลกละ
นี่ร้านกาแฟ
กินไม่ได้มั้งเนี่ย
คนเต็มเลยอ่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ในสวนการ์เด้นแวร์ซายนะคะ
เนี่ยเดิน
ร้านนี้เหรอวะ เลอปตี
มันไม่ได้ดูเหมือนร้านอาหารในวังเลยเนี่ย
เอาแต่มันอยู่ในสวนในวังเราก็เห็นอยู่
นี่ไงไปข้างในสวยนะ
entrance
ไม่กินข้างนอกก็ได้
ไม่เอา
Turn the door handle, man. Turn the door handle.
หมุนหมุนหมุน
ไอที่นานที่สุดอะเอาละค่ะอาหารปลาหมึกชีสเนี่ยอุ้ยอาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว move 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 ขยับขยับขยับนี่โอ้โหอาหารก็ถือว่าทำเร็วอยู่นะแป๊บเดียวก็คือออก หมดเลยนี่ นี่คือรามึก
อ๋อนะ
อยากจะจบ เขาบอกว่าผักสด
ขอโทษครับลืม
ขอโทษครับ ขอด้วยนนท์ตักให้หน่อย
นะเรา warp มาจากแวร์ซายนะคะ ก็คือกันก็ไปช้อปปิ้งมาเด้อๆให้ดูผลงานเบาๆ <laughs> ไป Prada ไป Yves Saint แล้วก็ไปได้ชาแนลมานะคะ ไป Hermès มาด้วยแต่ว่า Hermès แค่ไปแก้บิลเฉยๆ Hermès มันไม่ให้ซื้อมันหยิ่ง มันบอกไม่มี leather appointment ซื้อไม่ได้จ้ะอะไรเงี้ยก็โอเค ฉันกลับไปไทยฉันก็จะได้แน่นอนเพราะว่า SA ชนะฉันแล้วอะไรเงี้ย ก็ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านGrand Cafe Capucines นะคะ เป็นร้านที่ขายซีฟู้ดคือแบบเรามาปารีสตั้งแบบหลายวันแล้วแล้วเรายังไม่ได้กินซีฟู้ดอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเออร้านเนี้ยน่ากินนะคะ แล้วก็ให้แม่แอบเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดห้ามขอถ้วยเขานะคะ แอบเปิดแล้วแอบเหยาะเอานะ เดี๋ยวมันเห็นแล้วเดี๋ยวมันว่าเรา นี่เราอยู่นี่ วิกอายุกัน stop stop stop
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซื้อเด้อซื้อเด้อ
มันไม่มีไอ้นี่หรอถุงมือ
ไม่มี
Yes.
Two tasting platter, okay? In here.
กูไม่ช่วยเลย กินไม่เป็น
มือออก
No
You give yeah I got นี่ คุณสุภรัตน์ประจำหน้าที่ตัวเองแล้ว แกะกุ้ง แซลมอนแซลมอนแล้วก็ปลาดิบ
ปลาดิบ ปลาดิบกับแซลมอน
มาก
หอยอร่อยไหมคะนนท์
อร่อย ลองกินกับซอสของเขาดู
ฝั่งนู้นจะกิน oyster บอกนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ แต่ฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่
หอยหวานนะ
เดี๋ยวหยิบให้ครับ เอาน้ำจิ้มเขาค่ะ
นี่คืออะไรสาหร่ายเหรอ
ไม่ใส่มะนาวเหรอ ไม่ใส่เลมอนเหรอ นนท์ใส่เลยไหม
อะไรปะคะ ว้าว
ขอหอยหนึ่งตัว
ทุกคนคะ MVP ค่ะ
MVP ขวดใส่ ที่ปกินมาแล้วก็อะไรดีละขวดมันไม่ใหญ่ นี่เอามาทำมาใส่ปลาหอย
นี่ใส่ฝาหอย What do we eat butter with?
ว้าว
This is butter, like demi salt. จุ่มลงไปเลย
นี่
มาละ
อร่อยมาก
ซิมเบิงซิมเบิง
มึงรู้ได้ไงว่าอร่อยมากอ่ะ
เชื่อนนท์นะกัดเคยกินแล้วไม่ใช่เจ้านี้แต่ที่แต่ตุ๊กออน
หนูเคยอ่านรีวิวมา
ร้อนเยี่ยๆระวังนะ
หนูเคยอ่านรีวิวมา
เนื้อซุปมันหวานอยู่แล้ว
หวานนัวหนุก
Caramelized onion with cheese. It's awesome.
ไม่เคยกินแล้ว
เป็นไง
Yes อ่ะขยับเลยค่ะขยับเลยจ้า
ถ้าใส่มาม่าลงไปนะโอ้โห
Yes
หวานอะ
ก็ใช่มันหวานมันหวานหัวหอมไม่มีหวานน้ำตาลเลยนะ
Yes
ปลาหมึกให้มา
One here. So we share everything.
This is liver.
Okay, no problem.
โอ้อันนั้นคือแพรใช่ไหมอันนั้นคือแพร
Apple ครับ Apple tart ครับ Apple tart แล้วก็ crème brûlée
มาเปิดเลย
นี่
โอ้โห ที่นี่ก็คือ
คือที่ตุ๊กชอบกินค่ะกินที่สุด
จึ้งมากนะคะ ของคาว มาร้านนี้กินซีฟู้ดดีกว่า กินเนื้อก็โอเค แต่ว่าอาหาร
เอาน้ำตาลออก
เอา
ก็กูกินแค่นี้
เอา ฉันมากินให้แกแล้ว เขี่ยมาตรงนี้สิลูก ที่ฝรั่งเศส คือ
อืม
เอาขึ้นมา
น้ำตาลมันบางอร่อยกินได้เลย
พี่นนท์ก็รู้สึกเหมือนผม
และเนี้ย
น้ำตาลมันบางอร่อยกินได้เลย
จะรู้สึกไหมว่า
อันนี้มันต้องนอนมานะตั้งอย่างนี้มันจะกัดไม่ได้
เขี่ยมาทำไม
ทำงี้ค่ะ ทำงี้
อันนี้
นี่นะ
ทำแน่หน่อย
ทำงี้แล้วหัก ทำงี้แล้วหัก แล้วทำงี้ แล้วก็หักเรียบร้อยครับ3 ชิ้น
แกจะกินยังไง
ก็ตักเข้าช้อน
สามชิ้นเลยเหรอ
ส่วนมากก็แยกก็ได้ค่ะ decompose ก็ได้เนี่ยอ่ะ
สามชิ้นมันก็เกินไป
อ่ะ deconstruct อ่ะ
แข็งมาก
อร่อยไหม คุณป้าชอบกินอ่ะ
แม่
ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
จริงๆมีอันด้วยนะ
อิ่มอร่อย
ถามกันเลยจริงๆมีอีกอันด้วย
440 ยูโร
เป็นสีโกแต่คนละทรงใช่ไหม
แต่น้ำแพงไป โอเคค่ะ ก็ไปแล้วนะคะสำหรับร้านนี้ก็แนะนำเลยถ้าใครจะมานะคะ
อะไร
กินซีฟู้ดแล้วก็กินขนมนะจ๊ะ
อะไร